ทำไมทำธุรกิจเครือข่ายยังไม่รวยสักที เมื่อไหร่จะรวย อยากรวยเหลือเกิน หลายคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายมักถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะรวย บางคนทำงานหนักหลายปี แต่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่คาดหวัง พอถามตัวเองว่าทำไมไม่รวยสักที ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ เรามาเริ่มต้นค้นหากันว่าทำไมบางคนถึงรวยได้ แต่ทำไมบางคนยังคงอยู่ที่เดิม 1. การตั้งเป้าหมายเพื่อรวย การจะรวยในธุรกิจเครือข่ายไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนว่าคุณอยากรวยด้วยวิธีไหน ตั้งแต่การสร้างทีมไปจนถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าได้ เป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้คุณรู้ว่ารวยอย่างไร และจะต้องทำอะไรบ้างในการไปถึงจุดนั้น 2. ทำงานอย่างจริงจังและไม่ยอมแพ้ หลายคนที่อยากรวย แต่กลับไม่ยอมทุ่มเทเหมือนที่พวกเขาต้องการ หากอยากรวยจริงๆ ต้องไม่หยุดพัฒนาตนเอง เรียนรู้จากความผิดพลาดและล้มเหลว เพราะทุกๆความพยายามคือก้าวหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใกล้การรวยมากขึ้น 3. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในเครือข่าย การรวยไม่ได้หมายความว่าเพียงแค่มีรายได้สูง แต่ยังหมายถึงการมีความสัมพันธ์ที่ดีในเครือข่ายของเรา สร้างความเชื่อมั่นและความเข้าใจในทีมงาน เพราะการสร้างทีมที่แข็งแกร่งก็เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจของคุณรวยได้อย่างยั่งยืน 4. ความมุ่งมั่นและการเติบโตอย่างต่อเนื่อง การที่เราจะรวยจากธุรกิจเครือข่ายนั้น มักจะไม่เกิดขึ้นในทันที แต่การเติบโตอย่างสม่ำเสมอและการพัฒนาความสามารถในด้านต่างๆ จะทำให้เราใกล้คำว่ารวยเข้าไปทุกที 5. การบริหารเงินอย่างชาญฉลาด แม้จะทำธุรกิจเครือข่าย แต่การบริหารเงินอย่างมีระเบียบเป็นสิ่งสำคัญ หลายคนทำเครือข่ายเพื่อรวย แต่กลับใช้จ่ายอย่างไม่ระมัดระวัง ดังนั้นการวางแผนการเงินที่ดีจะทำให้เราไม่เพียงแต่รวย แต่ยังสามารถรักษาความรวยไว้ได้นาน 6. ความอดทนคือกุญแจสำคัญสู่ความรวย ความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเส้นทางการสร้างความรวย เพราะหลายครั้งที่คุณอาจรู้สึกท้อแท้ แต่คนที่รวยมักจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและจะหาวิธีแก้ไขไปเรื่อยๆ 7. ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ในยุคนี้เครื่องมือและเทคโนโลยีต่างๆ สามารถช่วยให้เราทำธุรกิจได้เร็วและง่ายขึ้น อย่ามองข้ามเครื่องมือที่สามารถช่วยให้คุณสร้างรายได้และรวยได้ เช่น การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อขยายเครือข่าย การใช้ระบบอัตโนมัติในการจัดการธุรกิจ ดังนั้น ถ้าคุณอยากรวยจากธุรกิจเครือข่าย ต้องเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน พร้อมทั้งพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีม การทำงานหนักและไม่ยอมแพ้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ หากเราทำได้อย่างนี้ ความรวยก็จะมาในไม่ช้า